อ้าวพ่อเป็นหมูใหญ่เลยบาดนี้
มาพี่น้อง พอเป็นหมูเลยหม่องเก่า เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บกันเดี๋ยวเคลียร์ก่อน ตรงบักใหญ่นึง อืม
เบิ่งเบิ่ง <laughs> ป้า
โอ้ยพี่น้องรุ่นนี้ จีไม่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 ดีสวง
มันมีอันติ
เจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องมาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดป้า บอกหลายเลยเป็นแถวเลยมาเบิ่งมา มื้อนี้เป็นวันที่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนเลยเด้อค่ะพี่น้องเอามาเบิ่งเห็ดน้ำกัน เอ้ยพวกนี้ทั้งจีทั้งบานอยู่น้ำกัน
อ่า
อยู่นี่สามดอก สามดอกแล้วก็สี่
บานคักบานเนี่ยพี่น้องเอ้ย
จีหนึ่งพุ่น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 
คุณ เฮ้ย
พี่พี่ไอ้สวง
พุ่นอีกพุ่นอีก
ใส่ พี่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 
พุ่น
นี่เขาเจ้ากะไก่คือกันเออบ้านเขาเจ้าเอาไปหมดแล้วเนาะ
นี่ อุ้ยพี่น้อง ครับ
มาบัดนี้
อ่าพุ่นพุ่นโอ้โห เบิ่งเบิ่ง <laughs> ป้า
เดือดเลย เอา
เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ครับคุณนะ
เก็บแต่อยู่นี่ไปเลยน้อยพวกเนาะ
ครับ สี่ดอกเลย
เห็นขามันบ่เนี่ยแต่ว่าเสียบตาแน่จักหน่อยเด้อ
หืม
เสียบ เสียบตาแน่จักหน่อยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บกันเดี๋ยวเคลียร์ก่อน อุ้ยสี่ดอกค่ะพี่น้องแฮกบานของวรรณภาหมูนี่จักดอกการดานับไป พอซาวบ่หมูเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เป็นซาว ปลาไม่ใส่มัน เดี๋ยวนี้แล้วมันจะเต็มไง ไปเอาจีมันบัด เดี๋ยวละ ใช้แน่
นี่ก่อนจีนี่ก่อนครับ
ใช้
มันอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
อ้อม
ค่อยๆเด้อ
กระจายกันเนาะ
ครับ
ใช้ เนี่ย นี่แต่งูใหญ่ๆ อืมซ้ำหมวกกันน็อกเนาะ ผมงามๆเลย <laughs> เปิดอีกก็จะพ่ออีกเด้เนาะ นี่สักดอกบ่หูทั้งเถ่าทั้งตุ่ม ตาดกันดา ซ้ำจาน
อุ้ยมีลูกเพิ่นตัวนั้น
บ้งแน่ อืด ซ้ำถาดว่าเข่าเอารถอุ้ยยังนี่ ขุ่นขุ่นสีนี่บ่แม่นดอก เฮ็ดเฮ็ดเพิงอันนี้เถ่าใส่โอ้ยเนาะ ต่อเนื่องเลยค่ะพี่น้อง เป็นปลาเลย ตัวหนึ่งเลยค่ะ ทางโบเป็นมูเนาะพี่พี่พี่ค่ะ จักดอกบุมูนี่ มูเดียวนี่ โอ้ บาดขาไหมปุ่นอีกอีกอีก ออกอยู่ในหญ้าเลยเด้ ตำโพด พูนะปาดขาไหม อันนี้ จิ้มหมดเลยที่เดียวค่ะ
หมูนี่เกือบเต็มตาแล้วครับ
หมู่เดียวเลยนี่แกงหนึ่งเลย มีแต่จีงามๆ เพราะอะไรอยู่สิ
เอาสู้มันไปแกงกันนะ อ้าวพ่อเป็นหมูใหญ่เลยบาด
มาพี่น้อง พอเป็นหมูเลยหม่องเก่าน้อยสองเนาะ
ครับ ครับ
ว่ามันบ่ออกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าขึ้นมาก็แสดงว่าเห็ดออกหลายคัก แปลว่าเห็ดออกหลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า บอกหลาย
เดี๋ยวยังตามไปเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆเด้อค่ะ งามคัก ทั้งแดดออก ทั้งเหลี่ยมตายับนะพี่ เต็มมืออะยะเลยสอง สองดอกนี่นะ อุ้ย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 บริตัดขาดอกนี้อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย พี่ใส่อีกอีกวงใส่นี่ เนี่ยพี่น้องงามบ่งามคักงามเนี่ย พี่ดอกนี้
มันจะจีล้วนๆเนาะครับเนาะ
อุ้ยจีหนู ไม่ได้จีเลย
มันว่าสาวอัน เอา
นับเอาเด้อค่ะมูมูนี่เนาะจักดอกหรอบุ พี่ดอกนี้ สองพี่ตัวนี้สอง
ใส่อ้าวจัดไปจัดไป
กำลังดันขึ้นนี่ไหม ใช่ละ ใช่ละเมื่อกี้นี่พี่เด็ก เออมันอยู่ใต้ใบตอง วรรณภายางไก่การดากะไก่ วรรณภายางมาสามรอบ โอ้ยงามครับ
นี่เด้จีน้อยก็เอาตัวนี่เฮา
ไหน
นี่
เออมันอยู่สูงสัวสิมาหอดเนาะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เด้ สองดอก ตรงบักใหญ่หนึ่ง อืมสะอาดสะอ้านครับพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนเลยค่ะ นี่
โอ้
งามคักเนาะ
ยเนาะ <laughs> งามคักงามแน่
หมู่เก่าหมู่เดียว แต่ว่ากำลังเปิดพอที่หลังเด้อจ้า มัน ใบตองปก ป้าขึ้นแข็งเดบาดไปเนาะ ใบตองปก พวกเนี้ย เคลียร์แล้วก็สิโงยน้ำน้อยสองงามคืออย่างนี้
ครับ คนก็สิไหลพอคนได้บาดที่
คนก็สิไหลเพราะคน อ่ะ
สั้นเนาะครับเนาะ
งั้น
เอาสาวันเอาเลยบาด
รองนี้ก่อนเด้อมันปีนแล้วเด้อ โอ้ยแต่แต่ มือใดบุ เขาเจ้าเคลียร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อึ๊บอึ๊บ โอ้ยบ่
สองดอกเด้
สองดอกสองดอก
อุ้ย คนละสิตกดอยได้ได้สวงเออ
หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่เด้อครับเอาอยู่ดี พุ่นน่ะ
เอาทำงาม นี่ รุ่นเดียวกันเมิดหมู่เดียวกันอีกคือเก่าละจ้า ตั้งกระตาก่อนดอก กำลังเห็นใหม่เด้ กำลังเห็นใหม่เด้พี่น้อง อีกหมู่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเหลี่ยมตาจักหน่อย เป็นแถวเคารพธงชาติลงเลย <laughs> บักหลายเนาะ
ครับ
อ่ะ
ที่ละแต่แต่ที่ละครับที่
ห่อเห็ดแดงแล้วก็มาเห็ดเห็ดอันนี้ ดอกเท่าละ แต่ดอกแข็งๆเนาะ
ครับ
งามขึ้นอย่างนี้ขาจั่ว ขาคนขาวจั่วเลย ขาวไหม
ขาว
สะอ่อนเห็ด เห็ดแดงก็งามเห็ดหน้าเขียวก็งาม นะพี่น้องหน้าเพิ่นเขียวเขียว
มื้อนี้มีหลายเห็ดเนาะสาวันสัมมปิเห็ด
แม่น แม่น พูนทางพุ่นก็มี
ได้บ่สองดอกมาเบิ่งดูนี่
สี่พุ่นเด้
นั่นเนาะเด้วู้ นึกว่าเห็นนึกว่ามีสองดอกครับ
งามเนาะ
ครับ
นะ ฮ้อน ฮ้อนบ่
เอ้ยเนาะ ดอกสะอาดขาขาวๆซะละ
แข็งแข็ง
มันน่ะ ถือใจวรรณภาคักเลยมื้อนี้ เอาไว้เบิด
หน้าเขียว
<laughs> นะครับสันสวัสดี
หน้าเขียวใหญ่ ปตาจนมุนน่ะพี่น้องเอ้ยไปหาสื่อทางไหนเนาะปตา งามๆโอ้ยพี่น้องรุ่นนี้จีไม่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 เด้สวง
มันมีอันติจากอันเลยเนาะ
เจ้าก็บ่แน่ขอยว่ามันก้อนหินบ่แม่นได้นี่ จีเห็ดได้นี่
ที่
ฮะน่ะ
นั่น
คุณน่ะ โอ้ยจีเห็ดทาน อันนี้เห็ดหน้าเขียวใหญ่
ว้าบ่มีอันติจากอันเลยเนาะ
งาม อืมหน้าเขียวหน้าแหล่
ได้เบิด
หวานคือเห็ดกอเลยเด้
เบิ่งกันนะเด็ก
โอ้บางจีเนี่ย ดอกก่อน ขอขอวางก่อนเด้อโอ้ย ขอวางก่อนกระตามันอยู่ไกล เอาจีเขาก่อน
มึงว่าอากาศใหม่ค่อยๆเด้อเบิ่งมือเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามือจกเข้าไปว่าแม่นแนวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อคืองามเถอะ งามเนาะ
งามงาม เฮียงกันองต้องลองซองลองซอง
ออกสีออกสีม่วงสีเขียว จังได้ผู้คนใหญ่หลายค่ะพี่น้อง
ครับ ไปตามไปเลยสัน
บ่มีเนาจักดอก บ่มีเนาจักดอกโอ้พูนกระตาเลยสองดอกแข็งใหญ่ค่ะซ้ำ
แม่นเนาะ
ซ้ำเห็ดแดงกอใหญ่อโหลดบางแน่ บางแน่บางแน่ งามค่ะ
อุ้ยเฮียจี
อุ้ย อุ้ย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 เสียจริง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดอกซ้ำเห็ดตะไคร้อโหลด
ยืนกับมือพี่น้องเอ้ย
ความหนากับซ้ำกันเนาะ
เนาะตะวัน จังขาก็บ่อยู่ไหลเรื่อยๆด้วย
เด็ดเห็ดกะไร คนกะไร อุ้ย ค่ะเขาได้เห็ดกอแดงจักหมูไอ้สวงสองหมู
สองหมู่
สองหมูเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องได้บักหลายหนึงแล้วก็มาได้เห็ดอันนี้
ครับ เห็ดนาแล
เห็ดเห็ดนาเขียวเนาะ
ดอย นาเขียวดอย
ค่ะอันนี้ของการดาเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะได้เบิ่งผลงานของเขามือนี้ค่ะวรรณภากับการดาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ